สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกท่านทุกคนนะฮะ ก็ ทำไมเสียงเอื่อยๆจริงๆเมื่อคืนนอนเร็วนะ ผมนอน4 ทุ่ม แต่นอนไม่หลับ <laughs> ดิ้นไปดิ้นมาไม่รู้กว่าจะหลับน่าจะเป็นตีอ่ะไม่รู้ตีอะไรเหมือนกันไม่กล้าดูนาฬิกา นะพลิกไปพลิกมาจนแฟนรำคาญก็เผลอหลับไปนะครับหลับไม่พอตื่นเช้าด้วยวันนี้ นะครับเพราะว่ามีภารกิจส่งมอบกับคุณลุง นะขออนุญาตเรียกคุณลุงแล้วกันนะครับคุณลุงมานพ นะฮะ แต่คุณลุงเสียงหนุ่มนะ ผมบอกเลยแต่ผมยังไม่เคยได้เจอแต่คุณลุงอยากเจอผมนะมาวันมาดูรถไม่ได้เจอกันเนาะเดี๋ยววันนี้ได้เจอกันแน่นอนนะครับเพราะว่าน้องกิตต้องไปส่งด้วยนะครับ ไปส่งมอบคุณลุงมานพนะครับอยู่ถึงพระรามสองนะครับดูติดตามมานานแล้วนะครับบอกว่าชอบน้องกิต ชอบการติดรีวิว นะดูมาประจำดูมาตลอด นะขอบพระคุณมากๆเลยครับนะที่ไว้วางใจน้องกิตไว้วางใจพี่แอนพี่แบงค์ไว้วางใจที่ร้านที่นี่นะครับอยู่ไกลถึงพระรามสอง นะครับแต่มาออกรถถึงลำลูกกา นะ <laughs> คนละที่เลยแต่วันนี้เดี๋ยวไปส่งนะครับยินดีมากๆเลยนะครับน้องกิตยินดีมากๆนะฮะเดี๋ยวรอทางพี่แอนพี่แบงค์กำลังมานะครับน้องกิตก็ถ่ายก่อน นะแล้วก็อัปเดตอีกหลายคันนะครับเอาเวลาเข้ามาใหม่ นะฮะ เวลาเข้ามาใหม่เดี๋ยวรอก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวถ้า รายละเอียดมาแล้วผมรีบมารีวิวให้แล้ววันนี้ผมว่าจะรีวิว Civic นะน่าจะเป็น Civic สีเทาเดี๋ยวรีวิวให้ใหม่นะครับเผื่อใครที่พลาด City ก็ขยับไป Civic ได้หรือว่าจะ ขยับเป็น City คันอื่นก็ได้นะครับ คันนี้มีหลายคนสนใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำอีกคันหนึ่งนะครับก็จะเป็น Civic สีเทาคันนั้นนะครับแล้วก็หลายๆคนถามไม่ใช่ Honda Yaris นะครับ Yaris ก็เป็นรุ่นท็อปนะครับสีส้มเป็นรุ่นท็อป2คัน นะมาเลือกได้เลยแล้วก็มีปี 2012 ตัว Minor Change นะครับ ก็มีนะครับนิสสันมาร์ชก็มี Honda Jazz ก็มี นะมาเลือกเอาเผื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือก นะฮะเสียงอาจจะเบลอๆหน่อยนะพี่นะตื่นเช้านิดนึง <laughs> ฝนตกช่วงนี้ฝนตกนะครับใครที่มองหารถมือสองนะฮะ ก็ลองดูได้นะครับจะซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์เลยนะฮะ ติดเครดิตก็เดี๋ยวคุยรายละเอียดกันอีกทีนะฮะแต่ที่นี่มาดูรถไม่ถูกใจเซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนเงินจองทุกบาททุกสตางค์นะครับพี่ติดขัดตรงไหนแจ้งทางพี่แอนได้เลยนะครับ แจ้งทางพี่แอนได้เลยนะฮะ ส่วนใครที่จัดไฟแนนซ์เนี่ยบอกรายละเอียด ยิ่งละเอียดเท่าไหร่ยิ่งจะชัดเจนนะครับ เพราะว่ามีโอกาสผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ย จะได้แจ้งให้ทราบเลยจะได้หาทางช่วยได้นะครับติดตรงนี้จะได้แก้ไปทางโน้นอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ สวยดีนะครับ ยาริสเนี่ย348 348นะครับคันนี้นะ348,000 บาทนะครับ เป็นรุ่นท็อป 2014 นะครับ ประมาณนี้นะสีส้มมี 2 คัน มีตัวสเกิร์ตกับไม่สเกิร์ต แล้วก็ซิตี้เป็นตัว CNG 2013 นะครับ มา ถ้าพลาดคันนู้นก็มาเอาคันนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าขยับเป็น FB ก็ได้ นะ ถ้า FB นี่ก็จะอาจจะเพิ่มเงินอีกสักนิดสักหน่อยนะครับ สักแสนหน่อยๆแสนต้นๆนะครับ ถ้าเป็น FB นะ ส่วน FD ราคาเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูก่อน 319 ไม่ห่างกันเลยนะครับ ห่างกันแค่หลักหมื่นสองหมื่นนะครับ ก็ซื้อเงินสดรับรถพร้อมเล่มได้เลย นะครับ ตอนของคุณลุงมานพก็ซื้อเงินสดนะ มาดูรถตรงปกนะจบจองแล้วก็โอนเงินโอนเล่มเรียบร้อยนะครับ โตโยต้าอันติสก็ได้นะครับ หรือขยับมาเป็น อันติสก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลย นะถ้าฝั่งโตโยต้าคันนี้ก็เป็นตัว CNG 289 ราคาเท่ากันเลย พอๆกันเลย นะครับ นี่ เน้นประหยัดเน้น ถึกเน้นทนใช้งานหนักหน่วง อันติสได้เลย <laughs> นะครับ หรือจะเป็น Toyota Camry Hybrid นะครับ อันนี้ก็ได้ ในเรื่องของ ภาษี นะภาษีอะไรขับ Camry นะโมได้ <laughs> เฮ้ยผมขับ Camry นะ ตัวไฮบริดนะครับ ใครที่กลัวเรื่องแบตมีแบตเนี่ยมีประกัน1ปี ตัวรถเนี่ยมีประกัน2ปีนะครับ ใครที่กังวลในเรื่องของไฮบริด ส่วนหลายๆคนบอกว่าเอ้าทำไมราคาลง ถูกจัง นะมันอาจจะเป็นตัวในเรื่องของตัวรถไฮบริด นะครับ ซึ่งน้อยคนที่ จะชอบนะครับ ราคาเลยค่อนข้างเบา นะครับ ค่อนข้างลง นะครับ อย่างเห็นได้ชัดเลย ลง พอๆกับ Vios อะไรเงี้ย พอๆกับอันติสเลยนะครับ แต่อันนี้คือ Camry นะฮะ เป็นตัวไฮบริดด้วยฟังก์ชันออปชันเนี่ยเหลือล้นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าอุ้ยลุงตรงนังนะม่านบังแดดไฟฟ้าอะไรเงี้ย มันได้ออปชันที่ เยอะได้สมรรถนะที่ดี นะครับ เนี่ย บางคนก็กังวลในเรื่องของแบตนะครับ ก็คุยรายละเอียดก่อนได้นะ สอบถามทางพี่แบงค์ได้เลย นะครับ ผมก็ เผื่อผมจะให้ข้อมูลผิดพลาดอย่างเงี้ยนะ แต่เรื่องรายละเอียดเชิงลึกเนี่ยถามพี่แบงค์ดีกว่านะพี่แบงค์เขาจะรู้นะครับ ว่าอะไรยังไง maintenance เท่าไหร่ ใครจะซื้อก็ลองสอบถามดูว่า จะซื้อดีไหมนะครับ หรือว่าจะขยับเป็นอย่างอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยลองดูก่อนครับนะ แต่คันนี้มันสวยจริงๆนะ ลงล้อนะครับสมรรถนะอะไรเงี้ยมันโอเคนะครับ ออปชั่นที่มาเยอะพอสมควร นะฮะหรือว่าเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งก็จัดไป Toyota Avanza นะครับ หรือว่า จะขับแบบ ประหยัด นะฮะก็ City ZX ขับง่ายๆ ราคาเบาๆ นะ 209,000 ติดขัดตรงไหน แจ้งทางพี่ได้เลยอย่าง ใครที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลๆ อย่างที่ผมบอกไปหลายๆครั้งเนี่ยว่าแจ้งได้เลย นะครับ อยู่ลำปางครับ อยู่โคราช อยู่ ภูเก็ตไม่สะดวกนะครับติดงานไม่สะดวกการเดินทางจริงๆนะครับ แจ้งได้เลย นะฮะ Honda Jazz ก็ได้ Jazz เดิมๆนะครับ City รุ่นท็อปนะครับ ตัว SV ปี 2014 นะจำไม่ผิดนะ ก็สนใจคันไหนคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์รีวิวให้นะฮะ แล้วก็ขยับเป็นคันนี้ก็ได้นะครับ City ถ้าพลาดคันนั้นก็มาเอาคันนี้ก็ได้ ราคาก็ใกล้เคียงกัน คันนี้ 299,000 บาท จัดทรงให้อย่างดีเลย ลงล้อให้อย่างสวย ลงมีท่อด้วย ก็ออกสไตล์วัยรุ่นหน่อยๆนะครับวัยรุ่นหน่อยๆคือซิ่งนิดๆหน่อยๆนะจัดทรงลงล้อสวยๆนะครับ แล้วก็ยาริสก็อย่างที่บอกไปมี2คันนะครับ ช่วงนี้อาจจะเบลอๆนะตื่นเช้านิดนึง <laughs> ตื่นเช้าในรอบทศวรรษเฮ้ยล้อเล่นนะครับ หวยก็ไม่ถูกพี่ท้อเลยอะชีวิตอะ บางคนถูก30ล้านบางคนถูก12ล้านนะเมื่อเช้าดูข่าวอิจฉามากเลย <laughs> Honda Jazz 2015 รุ่นท็อปนะครับลองดูได้นะครับ ลองดูได้ลองดูได้นะครับคันนี้ก็สวยดีนะเหมือนน้องๆป้ายแดงเลยนะครับถ้าล้างพ่นเคลือบนี่คือใช่เลย นะนี่ เผื่อใครที่สนใจนะครับคันนี้ปี 2015 เนาะ 4459 459,000 บาท รุ่นท็อปออปชั่นเยอะมากสำหรับ Honda นะ เยอะมากๆ เยอะจริงๆนะครับ หรือว่าจะเป็น Toyota Yaris รุ่นปีนี้ก็ได้ เครื่อง 1,500 นะ ผมบอกเลยว่าเหยียบปื๊ดอะ พร้อมเบาะหนังนะครับในราคา 259,000 บาท มันเลือกเอา ถ้าเอาตัวใหม่ก็เพิ่มอีก100,000 90,000 100,000 แล้วแต่ชอบเลยครับ ถ้าได้อันนี้คือ 1,500 นะ เครื่อง 1,500 1,200 ก็สีส้มเลย นะครับ 1,200 ก็สีส้มเลย หรือจะเป็น Toyota ไม่ใช่ Toyota ไออเมร่านะนิสสันอเมร่าเห็นไหมสมองผมเบลอจริงนะ <laughs> คันนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ คันนี้เป็นรุ่นท็อปหรือว่าจะเป็น Toyota Vios CNG บอกเลยว่าใช้ดีนะครับใช้งานดี จะไม่ผิดแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคันนี้นะ CNG จากโรงงาน 2013 นะครับ หรือขยับเป็นรุ่นพี่อย่าง Accord นะ 2010 16 ไหม ถ้าไม่ 16 ก็ 14 เดี๋ยวผมดูก่อน น่าจะเป็น 16 นะ ถ้าผมจำไม่ผิด 2016 นะครับ สวยมากๆ สวยไม่มีที่ติ ฟังก์ชันออปชันเยอะมากนะครับ สุดๆ และแพงที่สุดในนี้ก็คือ BMW นะครับ 1,089,000 บาท ซีรีส์ 5 BMW ซีรีส์ 5 เครื่องยนต์ดีเซลนะ ชุด part ชุด M Sport บอกเลยว่าโคตรหล่อ ขอโทษครับ โคตรหล่อ ลงล้อโคตรสวย แต่ได้ผมไม่มีตังค์ <laughs> เสียดายผมไม่มีตังค์นะลองศึกษาดูก่อนนะครับ ถูกใจยังไงก็ค่อยว่ากันนะครับเผื่อใครที่ขับ Fortuner อยากขยับเป็น BM นะ เพราะมันถูกกว่า Fortuner นะ ป้ายแดงเดี๋ยวนี้เหยียบ 2 ล้านนะพี่เอ้ยนะ Fortuner ตายแล้ว ตายตายชีวิตนี้ผมจะมีบุญได้ขับ Fortuner ไหมเนี่ย คืออยากได้มากเลยนะ Fortuner หล่อ แต่ถ้าเทียบกับค่ายอื่นนะ ฟังก์ชันออปชันเนี่ยบอกเลย พี่โตกักมาก <laughs> กักจริงๆ ไม่ว่ารุ่นไหนอะไรเขากักจริง แต่ว่ามันได้อย่างเสียอย่างเนาะแบรนด์เขาไอ service เขาดีอะไรเงี้ย อะไรเขามีอย่างเงี้ย แล้วแต่ชอบแล้วกันนะ ไม่มีผิดไม่มีถูก ใครชอบคันไหนก็ซื้อไป ถูกใจที่ไหนซื้อที่นั่นนะครับ แนะนำอย่างนี้นะครับ ลองดูนะครับ ลองดูก่อนนะครับพี่แอนที่แบงค์มาแล้วนี่ก็คือ Fortuner <laughs> นะฮะเดี๋ยวผมเอาแมสก่อน ถึงพี่แอนพี่แบงค์ก็มา แต่เราก็ต้องใส่แมสนะครับ ป้องกันนะครับทุกวันนี้คือให้คิดว่าทุกคนติดนะครับ ทุกคนติดอย่างที่ผมบอกแต่แรกแหละ เราจะต้องป้องกันตัวเองและผู้อื่นด้วยนะครับ เราไม่รู้นะครับ ผมไม่ถ่ายรถผม <laughs> มันรก <laughs> ขอใส่แมสก่อนพี่แอนพี่แบงค์สวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปส่งกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะตัดภาพไปที่คุณลุงมานพเลย ส่งที่พระรามสองนะครับ เดี๋ยวถ้าคุณลุงอนุญาตเดี๋ยวผมก็จะถ่ายนะ <laughs> แต่น่าจะอนุญาตอยู่นะครับ คุณลุงน่ารักนะครับ ขออนุญาตเรียกคุณลุงนะครับ <laughs> ไม่ว่ากันเนาะนะฮะผมก็ยังไม่เคยเจอนะ ผมยังไม่เคยเจอเหมือนกันคุณลุงมาดูรถ นะ แฟนบอกว่าคุณลุง มาดูรถ นะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบไปเพราะว่าคุณลุงมีฤกษ์รับรถก่อนประมาณ9 โมงอ่ะ คงไม่เกิน9 โมง 9 นาทีอะไรเงี้ยที่พระรามสองนะครับจะได้ออกเลยนะครับ จะได้ออกเลยเดี๋ยวกลัวไม่ทันเลิก นะครับ โอเคนะครับ Honda City นะครับ สวยมากบอกเลยว่าสวยมากใครพลาดก็ไปเอาสีขาวคันนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มีอีกสีขาวอีกคันหนึ่งมาเลือกเอา นะฮะ มาเลือกเอาได้เลย นะมี2คัน3คัน นะ City คันนี้อีกคันหนึ่งแต่เป็นตัวใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับราคาก็ 429,000 บาทนะครับ Honda Toyota นี่บอกเลยราคาแบบ ใช้ได้ <laughs> ใช้ได้นะครับ ใช้งานดี รถยอดฮิตยอดนิยมคนชอบ นะฮะขับกันทั่วบ้านทั่วเมือง Toyota Honda นะฮะ นิสสันก็ดีนะครับเพราะว่าประหยัด นะ นี่ มีรีวิวแล้วลงล้อ สวยๆโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปส่งเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวกลัวไม่ทัน นะครับแต่ถ้าไปที่คุณลุงมานพเลยครับผม นี่เราอยู่ บ้านเอื้อนะครับโอ้โห ก็ ขอบคุณคุณลุงมานพอย่างสูงเลยนะครับ ขับมาเนี่ยไม่ใกล้เลย นะครับเข้าตอกซอกซอยโอ้โห คือแบบ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ อยู่นี่แต่ไปดูถึงนู่น <laughs> คือเราขับรถมาส่งอ่ะเราเข้าใจครับผมโอ้โห นะฮะ ระยะทางพอสมควรเลยนะครับขอบพระคุณคุณลุงด้วยคุณลุงชอบนะครับติดตามน้องกิจมานานนะครับชอบรีวิวแล้วก็ ดูการรีวิวดูรถอะไรอย่างเงี้ยครับ คุณลุงบอกไว้ใจได้นะออกที่นี่แหละว่างั้น <laughs> ซื้อเงินสดนะแฮปปี้ครับ แฮปปี้นะครับกำลังตรวจเล่มกันอยู่ นะครับน้องกิจก็ขออนุญาตถ่ายส่งมอบด้วยแล้วคุณลุงก็อยู่ชั้น2นี่เองนะครับคุณป้าก็เมื่อกี้คุณป้าก็อยู่ตรงนั้นนะครับ เห็นคุณป้าอยู่นะครับน่ารักครับน่ารัก นะตอนนี้เรามาส่ง ก็กำลังตรวจสอบรถนะฮะแล้วก็ตรวจสอบ เล่มนะครับ แล้วก็พี่แบงก์ก็จะอธิบายการใช้รถนะฮะ ขับดีครับแอร์เย็นนะแอร์เย็น นะใช้ไปยาวๆได้เลยนะครับแล้วก็คือหูรถนี่เหยียบ120 130สบายๆครับ น้องกิตขับมา120ยืนพื้นบนโทเวชิวๆเลย นะครับขับมือเดียวยังได้ <laughs> เบรกเยี่ยมนะครับเพราะดิสเบรก4ล้อนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรารอส่งมอบกันนะครับ นะครับพี่แบงก์ก็อธิบายการใช้รถครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับไปเนี่ยผมจะไปรีวิว Civic ให้นะครับใครที่พลาดคันนี้ก็ขยับไป Civic ก็ได้นะครับหรือว่า มี City อีก 2-3 คันนะครับ นะฮะ ก็คุณลุงน่ารักครับ ก็ชอบนะครับติดตามมานาน <laughs> อยากเห็นหน้าน้องกิตนะฮะ ดีครับฝนไม่ตกนะครับ <laughs> วันที่ไปส่งพี่ปีชาฝนตกนะฮะเอ้ยไม่ใช่พี่ปีชาพี่ปีดาโทษทีครับนี่น้องกิตสมองเบลอจริงด้วยเห็นไหม พี่ปีดาไปหาครูปีชาเฉยเลย <laughs> นะฮะ กำลังตรวจสอบแล้วก็อธิบายการใช้รถนะครับให้กับคุณลุง นะครับคุณลุงมานพนะครับ เมื่อวานก็คุณลุงเหมือนกันคุณลุงนพดลอยากขายรถแลนเซอร์นะครับเดี๋ยวดูกันว่าจะได้ไหมนะครับแลนเซอร์คุณลุงนพดลบอกว่ารถสวยนี่คุณป้าอยู่ข้างบน <laughs> คุณป้าดูรถใหม่ นะฮะน่ารัก นะครับน่ารักน่ารัก ครับอ่ะเดี๋ยวเรารอนะส่งมอบ นะครับก็อธิบายอยู่นะครับ มีแต่คนชมนะครับตะกี้ก็ ในเพจบอกว่าสวยมากๆสวยสวยมากเนี่ยครับ อันนี้สวยจริงๆนะครับผมบอกแล้วไม่ได้โม้นะคุณลุงมานพยังแซวอยู่เลยว่า ไม่ได้โม้นะ <laughs> ไม่ได้โม้ นะฮะ นี่ครับ จบซื้อเงินสดเลยนะครับแล้วก็มีพี่ๆอีกหลายคน นะฮะใครสนใจนะครับซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีนะครับจัดไฟแนนซ์เนี่ยมาดูรถไม่ถูกใจเซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนเงินจองทุกบาททุกสตางค์นะครับ เผื่อพี่ๆคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัด อยากได้เช่นอยากได้คันนี้นะโอนจองได้เลยนะครับพอมาดูรถหรือว่าไม่ดูก็ได้นะครับจัดไฟแนนซ์เลยก็ได้ถ้าจัดเนี่ย ถ้าไม่ผ่านก็คืนเงินจองทุกบาททุกสตางค์นะครับ confirm นะน้องกิต confirm <laughs> กลายเป็นกิต confirm ไปแล้ว นะไม่ฟันธงนะ confirm <laughs> นะอ่ะนะฮะเดี๋ยวรอคุณลุงมานพอีกครั้งหนึ่งนะพูดไปพูดมาเดี๋ยวเราจะหลงผิดหลงชื่อกันแล้วนะ ตะกี้ยังไปหาพี่ปีดาบอกไปพี่ปีชาเฉย <laughs> นะฮะ นะโอเคครับผม ครับ
คุณลุงมองเชื่อ
<laughs>
โอเคค่ะ
มาเดี๋ยวน้องกิตถ่ายด้วยครับขออนุญาตน้องกิตมีของอะไรมาน้องมอบให้ด้วยครับพอพี่กิต
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ครับผม ได้ครับขอบคุณครับคุณลุงคุณป้าขอบคุณครับ
มีอะไรก็
ได้ครับ เดี๋ยวเราขอตัวเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะมีอะไรโทรไปได้ตลอดนะคะ ใช้รถเป็นยังไง
เรียบร้อยครับ happy ครับคุณลุง
ได้
เอ็นดูน้องกิตครับติดตามมานานนะครับเลยไว้ใจ นะครับแล้วก็ออกรถที่นี่นะครับ ไปนะครับผมสวัสดีครับขอให้คุณลุงคุณป้าสุขภาพแข็งแรงนะครับ